สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ สวัสดีงวดใหม่นะคะเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะงวดที่ผ่านมา ใครยังไม่ถูกก็แก้ตัวในงวดต่อๆไปกันนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะ EP นี้นะคะเป็นหน่วยล่าง 3 สูตรนะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนจะมาดูหน่วยล่าง เรามาดูงวดที่แล้วกันนะคะว่า 10 EP ที่พิกุลทำไปนั้นเข้าอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ เรามาดู EP แรกนะคะ หน่วยล่างนะคะ หน่วยล่างเข้านะคะเพื่อนๆ เข้า0นะคะ เราคำนวณกันได้ 7103 เข้า0นะคะเพื่อนๆ เอาล่ะเข้ามาทั้ง3เข้ามา2สูตรนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าทั้ง4ตัวนั้นชนแค่2สูตรนะคะ เอาเรามาดู EP ที่2เด่นล่างนะคะ เด่นล่าง 3 สูตรเข้าสูตรเดียวนะคะ เข้าสูตรที่3นะคะเพื่อนๆ เด่นล่างนะคะ เข้า2นะคะ เข้าสูตร1นะคะ ส่วน10ล่างนะคะเพื่อนๆ10ล่าง 10ล่างเป็น2ก็เข้าสูตรเดียวนะคะ เข้าสูตรที่2นะคะ2ครบล่างนะคะเพื่อนๆ EP ที่4ครบล่างนะคะ ครบล่าง ครบล่างมาครบนะคะชน3สูตรนะคะ เข้าที่2นะคะเพื่อนๆ ส่วนอีกตัวหนึ่งเข้า2สูตรนะคะ คือ0นะคะเพื่อนๆ ครบล่างถือว่าเข้านะคะ เข้าครบนะคะ2ตัวนะคะ2กับ0นะคะ เอาล่ะมาดูแต้มล่างนะคะเพื่อนๆ แต้มล่างก็เข้าทั้ง3สูตรนะคะ เข้า2นะคะ ชน3สูตรแต้มล่างของเรานะคะเพื่อนๆ สรุปล่างนะคะ สรุปล่างของเราในงวดที่แล้วนะคะ เข้าครบล่างนะคะ เข้าครบล่าง เข้าหน่วยล่างนะคะ เข้าแต้มล่างนะคะ10ล่างไม่เข้าอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ มี10ล่างนะคะ ที่เข้าสูตรเดียวนะคะเพื่อนๆ นอกนั้นเข้านะคะเพื่อนๆ ถือว่าโอเคนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของบนกันต่อนะคะ บนนะคะ หน่วยบนนะคะ หน่วยบน หน่วยบนนะคะ หน่วยบนออก2นะคะ2เข้าสูตร1นะคะ เข้าสูตรที่2เข้าสูตรที่2นะคะ สูตร1นะคะ พิกุลก็จะเอาสูตรที่เข้ามาหาตัวชนนะคะ ส่วน10บนก็เข้าสูตร1นะคะ10บนก็คือ5นะคะ5ก็เข้าสูตรที่3นะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อย หลักร้อยเข้า2สูตรนะคะ3นะคะ หลักร้อยเข้าตัวรองนะคะ เข้า2สูตรนะคะเพื่อนๆ แต้ม2ตัวบนแต้ม2ตัวบนนะคะเข้า7นะคะเพื่อนๆ พี่กุลให้ชนมาให้6 7 8เข้า7นะคะเพื่อนๆเข้าทั้ง3สูตรนะคะเอาแล้วทีนี้เรามาดู หน่วยล่างกันนะคะเพื่อนๆเรามา ดูงวดใหม่กันดีกว่านะคะเพื่อนๆเอาละทีนี้เรามาดูนะคะ หน่วยล่างนะคะเพื่อนๆนี้เป็นสูตรที่1นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะ ส่วนสูตรอีก2สูตรเป็นสูตรที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูสูตรใหม่กันก่อนนะคะ หน่วยล่างนะคะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะ สูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้หลัก10นะคะหลัก10บนนะคะ5ครั้งนะคะบวกกัน5ครั้ง ใช้ หลักหน่วยหลัก10กับหลักหน่วยนะคะหน้าครั้งที่1นะคะแล้วก็ใช้หลักร้อยหน้าครั้งที่2นะคะบวก8คงที่นะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นสูตรนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เรามาดูกันใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ7นะคะบวกกัน5ครั้งได้5นะคะเพื่อนๆ10กับหน่วยหน้าครั้งที่1นะคะก็6กับ1นะคะร้อยหน้าครั้งที่2นะคะ6บวก8คงที่นะคะ5กับ6เป็น1นะคะ1กับ6เป็น7 7กับ1เป็น8 8กับ8เป็น6นะคะเพื่อนๆ6 7 8 1ออก5 1นะคะหลักหน่วยของเราเข้า1นะคะ งวดต่อมานะคะงวดต่อมา นะคะคำนวณได้นะคะ5670นะคะออก50หน่วยล่างนะคะ งวดต่อมานะคะ คำนวณได้3458นะคะเพื่อนๆออก54หลักหน่วยเข้า4นะคะ งวดต่อมานะคะ งวดต่อมานะคะใช้สูตรเดิมนะคะเพื่อนๆคำนวณได้0125ออก32นะคะหลักหน่วยเข้า2งวดต่อมานะคะ คำนวณได้1236นะคะออก36นะคะเพื่อน หลักหน่วยของเราเข้า6นะคะ งวดต่อมานะคะ คำนวณได้1 2 3 4 5 1 2 1คำนวณได้3 4 5 8นะคะออก85นะคะเข้า5นะคะหลักหน่วย งวดต่อมานะคะ คำนวณได้4 5 6 9นะคะออก06 เอาละทีนี้เรามา ลองใส่สูตรกันนะคะถาม3งวดสุดท้ายนะคะ8นะคะ5ครั้งนะคะได้0นะคะเพื่อนๆหลัก10กับหลักหน่วยนะคะบวก2บวก6หลักร้อยนะคะ1แล้วก็บวก8คงที่นะคะ0กับ2นะคะเป็น2 6กับ1เป็น7นะคะ2กับ7เป็น9 9บวก8ก็เป็น7นะคะ7บวก1นะคะบวก1บวก1แล้วก็บวก3นะคะ7 8 9 9บวก3เป็น2นะคะก็จะได้7 8 9 2นะคะออก8 7นะคะหลักหน่วยของเราเข้า7งวดที่ผ่านมานะคะ0 5ครั้งก็ได้0นะคะหลัก10กับหลักหน่วยนะคะบวก0บวก9บวกหลักร้อยนะคะ2แล้วก็บวก8คงที่นะคะเพื่อนๆ0กับ0เป็น0นะคะ9กับ2เป็น1 1กับ8เป็น9นะคะเพื่อนๆ9บวก1เป็น0บวก1เป็น1บวก1เป็น2บวก3นะคะก็จะเป็น4นะคะเพื่อนๆเป็น4บวก1บวก1แล้วก็บวก3นะคะเป็น9014นะคะออก20นะคะเข้า0เอาละทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะเพื่อนๆ5นะคะบวกกัน5ครั้งนะคะได้5หลัก10กับหลักหน่วยนะคะบวก4บวก9หลักร้อยนะคะ1แล้วก็บวก8คงที่นะคะ5กับ4เป็น9 9กับ1เป็น0 9กับ8เป็น7นะคะ7บวก1เป็น8บวก1เป็น9บวก3เป็น2นะคะได้7 8 9 2นะคะเป็น หน่วยล่างสูตรที่1ของเรานะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาต่อสูตรที่2กันนะคะ หน่วยล่างสูตรที่2ของเราก็เป็นสูตรระยะยาวเหมือนสูตรที่1นะคะเพื่อนๆเข้ามางวดนี้เป็นงวดที่10นะคะเพื่อนๆเรามาดูกันนะคะอันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะคะเรามาต่อกันเลยนะคะงวดที่10นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะออก559 352 20นะคะ ท้ายครั้งที่ หน้าครั้งที่2นะคะก็คือ134นะคะเพื่อนๆ ท้ายครั้งที่1ก็คือ307เอาล่ะทีนี้เรามาคำนวณงวดนี้กันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะคะ2 1บวก1นะคะเป็น2 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะท้ายครั้งที่ 1 ก็คือ 7 นะคะ แล้วก็บวก 8 คงที่นะคะเพื่อนๆ2กับ 7 เป็น 9 นะคะ9บวก 8 ก็จะเป็น 7 7บวก2นะคะบวก 2 ก็คือ 9 แล้วก็บวก 1 นะคะเป็น 0 บวก 2 บวก 1 นะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นหน่วยร่างสูตรที่ 2 เป็นสูตรเก่านะคะงวดที่ 10 นะคะเพื่อนๆได้ 790 นะคะ เอาละทีนี้เรามาดูสูตรที่ 3 กันต่อนะคะ หน่วยล่างสูตรที่ 3 นะคะเพื่อนๆเป็นสูตรที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะคะ เอาละทีนี้งวดนี้เป็นงวดที่ 10 นะคะเพื่อนๆเรามาดูคำนวณกันต่อเลยนะคะ งวดที่ 10 นะคะ 5 5 9 3 5 2 2 0 หน้าครั้งที่ 2 นะคะ 1 3 4เอาล่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้ หลักหมื่นนะคะ2ครั้งนะคะ5บวก5นะคะเป็น0บวกด้วยหลักหน่วยนะคะหน้าครั้งที่2นะคะก็คือ4บวก9คงที่นะคะเพื่อนๆเป็นสูตรง่ายๆเลยนะคะเพราะของงวดที่แล้วเข้า0นะคะออก20นี่ของงวดที่แล้วนะคะเพื่อนๆเอาแล้วทีนี้งวดนี้นะคะ4กับ9นะคะได้3นะคะเพื่อนๆ3ของเรานะคะบวก1นะคะก็จะเป็น4บวก2นะคะ ก็จะเป็น6แล้วก็บวก1นะคะก็จะเป็น7 3 4 6 7นะคะเป็น สูตรที่3นะคะเพื่อนๆบวก1บวก2แล้วก็บวก1นะคะอันนี้เป็นสูตรที่3ทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะเพื่อนๆเรามาดูตัวชนกันทั้ง3สูตรนะคะเพื่อนๆงวดแรกนะคะชนกันที่8กับ1นะคะ8กับ1ออก51นะคะเข้า1หลักหน่วยนะคะ สูตรงวดที่2นะคะชนที่0ตัวเดียวนะคะเพื่อนๆออก50นะคะ งวดต่อมานะคะชนที่4ตัวเดียวนะคะ ออก54งวดต่อมานะคะชนที่1กับ2นะคะเพื่อนๆชนที่1กับ2นะคะออก2งวดต่อมานะคะ ชนกันที่6ตัวเดียวนะคะ ออก36 งวดต่อมานะคะทั้ง3สูตรนะคะชนที่4กับ5นะคะ ชนที่4กับ5มา5นะคะหลักหน่วย งวดต่อมานะคะเพื่อนๆ ชนกันที่6ตัวเดียวนะคะ ทั้ง3สูตรนะคะออก06เข้า6นะคะงวดต่อมานะคะทั้ง3สูตรนะคะชนกันที่7ตัวเดียวนะคะเพื่อนๆออก87งวดที่แล้วนะคะทั้ง3สูตรก็ชนกันที่0ตัวเดียวนะคะ ออก20ชนกันที่1ถึง2ตัวเท่านั้นนะคะเพื่อนๆมันน้อยตัวมากๆเลยนะคะทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะว่าทั้ง3สูตรนั้นชนกันที่ตัวไหนบ้างนะคะเพื่อนๆเรามาดู สูตรที่1นะคะได้7 8 9 2นะคะ สูตรที่2นะคะสูตรที่2สูตรที่2ได้790นะคะเพื่อนๆ สูตรที่3นะคะสูตรที่3ได้3 4 6 7เอาล่ะทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะเพื่อนๆหน่วยล่างเหรอคะ มันจะเข้าเดินดีเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะ ทั้ง3สูตรนะคะชนกันที่7นะคะ7มี3สูตร8มีสูตรเดียวนะคะ9มี2สูตรนะคะ2ก็มีสูตรเดียวนะคะ ชนกันที่7นะคะ3สูตรแล้วก็ชนกันที่9 2สูตรนะคะเพื่อนๆชนกันแค่2ตัวนะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่า หน่วยล่างของเรางวดนี้ จะเดินต่อไหมนะคะถ้าเดินจะมา7หรือ9นะคะเพื่อนๆสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะพิกุลให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะชอบก็นำไปพิจารณาไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะเพื่อนๆขอบพระคุณที่รับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ